มือพงศักดิ์เล็กสิทธิ์ขนองศักดิ์ขวามืออัญมณีสิทธิ์อศึกเพชรยินดีวันศุกร์ที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ที่เวทีลุมพินี สวมกางเกงสีชมพูคือพงศักดิ์เล็กสิทธิ์ขนองศักดิ์นะครับเป็นนักมวยทางด้านมุมแดง กางเกงสีน้ำเงินแถบเหลืองอัญมณีสิทธิ์อ ยกที่หนึ่งและสองรวมกันซ้ายมืออัญมณีขวามือพงศักดิ์เล็กกรรมการผู้ห้ามบนเวทีธนงพุ่มพาณิชย์อดีตนักมวยเก่าชื่อว่าเรือนเพชรสิทธิ์วัดหนังเขียนล่างไปทีหนึ่งพงศักดิ์เล็กเป็นมวยถนัดซ้ายช่วงชกของอัญมณีนั้นยาวกว่านะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร นี่เป็นมวยรุ่นพินเวทนะครับหรือว่ารุ่นมินิฟลายเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์วางแข้งขวาไม่ถึงถูกยกบังพงศักดิ์เล็กเตะซ้ายไม่ถึงถูกกินเปล่าพับนอกไปทีหนึ่ง พงศักดิ์เล็กนี่เป็นมวยอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมาอยู่ในเครือข่ายของครูออสภูมิพิชัยรัตนวิสิทธิ์ อัญมณีนั้นเป็นมวยจากอำเภอพลขอนแก่นโดนฟันศอกขวาไปทีหนึ่ง พงศักดิ์เล็กนี่เสียเปรียบช่วงนะครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหากาดสูงทีเดียว วางแข้งขวาไม่ถึงอัญมณี ดึงจังหวะจังหวะสองสวยนะครับอัญมณี ดึงจังหวะหลบแข้งแล้วก็วางพับนอกนี่เป็นการชกในยกที่สองแล้วจิ้มหมัดซ้ายสองทีพงศักดิ์เล็กอัญมณีล็อกไว้ ทำอะไรกันไม่ได้กรรมการธนงต้องแยก ยกที่สองก็ต้องดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับมวยไทยสมัยนี้นี่ ไม่มีที่จะเดินเปิดฉากลุยตั้งแต่ยกแรกนานๆถึงจะเห็นสักครั้งวางแข้งซ้ายมีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับพงศักดิ์เล็กถีบสูงแหมจะถีบหน้าทีเดียวอัญมณี พงศักดิ์เล็กนะรู้ทันดึงจังหวะแล้วก็เตะล่างไปทีหนึ่งพับใน อัญมณีก็โต้ด้วยเจาะยาง วางแข้งซ้ายไม่ถึงช่วงนั้นเสียเปรียบนะครับพงศักดิ์เล็ก อัญมณีก็อยู่วงนอกคอยถีบคอยวางแข้งขวาวางแข้งขวามีหมัดขวาตาม พงศักดิ์เล็กแล้วโดนก็ขยับเข้าหา มีขยับหลอกจิ้มหมัดซ้ายไปทีหนึ่ง หมัดใช้ได้นะครับพงศักดิ์เล็กวางแข้งยังไม่ถึง เป็นมวยรุ่นเล็กครับเขี่ยล่างไปทีหนึ่งพงศักดิ์เล็ก ออกอาวุธกันเบาแต่ว่ารวดเร็ว กรรมการธนงก็เตือนไปเรื่อยนะครับเตือนให้ทั้งคู่ออกอาวุธจะมาเต้นดูชั้นดูเชิงกันมากเกินไปก็ไม่ได้ วางแข้งขวาไม่ถึงยกบางทันนะครับ โดนปลายปลายโต้ด้วยแข้งซ้ายพงศักดิ์เล็ก หมัดหนึ่งสองสาม ทำได้แล้วก็ถอยออกไปโดนแข้งขวาลูกนี้เต็มๆครับของอัญมณี สะเทือนเหมือนกันพงศักดิ์เล็ก อัญมณีนี่เป็นมวยจังหวะสองนะครับมีขยับหลอกเตะลูกนี้ไม่ถึงโดนกินเปล่าไปทีหนึ่งเบาๆอ้าวลูกนี้เสียหลักเองครับขาลอยถูกเหยียบศีรษะหมดยกที่สองพอดีพงศักดิ์เล็กก็ยื่นมือมาขอโทษนะครับไม่ได้เจตนา นี่เป็นภาพช้า พงศักดิ์เล็กก็เคลียร์ด้วยแข้งซ้ายปลายๆนะครับแล้วก็จิ้มหมัดหนึ่งสองสาม อัญมณีก็ยังไม่ได้ตอบโต้นะครับและนี่เป็นปลายยก วางแข้งขวาแน่นมากครับของอัญมณีเต็มหน้าท้อง หมดยกที่สองนี่สถานการณ์ของพงศักดิ์เล็กนะครับได้เปรียบเกือบเกือบสองเท่าตัว ยกที่สามครับชมกันต่อพงศักดิ์เล็กนั้นชื่อชั้นกระดูกมวยดีกว่าก็ได้เปรียบครับ แล้วมวยคู่นี้ครับจบลงที่ยกนี้ไม่มียกที่สี่ยกที่ห้า ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับใครจะอยู่ใครจะไปพงศักดิ์เล็กฝ่ายแดงกับอัญมณีฝ่ายน้ำเงินล็อกแล้วรัดใต้ปีกอย่างนี้พงศักดิ์เล็กได้เปรียบนะครับแม้ว่าจะเสียเปรียบช่วงเอาละครับพลิกล้มแล้ว แข็งแรงกว่าพงศักดิ์เล็ก อัญมณีก็ยังไม่เร่งเครื่องนะครับคอยดักจังหวะโอ้ยโดนวางแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง มีหมัดสลับพงศักดิ์เล็กอืมวงในก็ใช้ได้แทงเข่าซ้ายมีศอกสั้นเอาละครับ อัญมณีเริ่มเดินแล้ว มีแทงเข่าขวาลูกนี้เสียวไส้ครับเกือบเกือบโดนกระจับกรรมการธนงไม่ว่าอะไร อัญมณีเดินโดนเตะซ้ายไปทีหนึ่ง ล็อกคอจะขึ้นเข่ามาพงศักดิ์เล็กไม่ยอมไม่ขึ้นเข่าง่ายๆหมุนนะครับหมุนให้หาจังหวะเข่าไม่ได้ กรรมการธนงแยก พงศักดิ์เล็กมีหมัดครับวางแข้งซ้ายถีบยันเอาไว้ เลือดกำเดาชักจะไหลออกมาจากจมูกของอัญมณีล็อกขึ้นเข่าซ้ายเบาๆครับยังเป็นเข่าเหน็บๆยังตีเข่าไม่ถนัดขึ้นเข่าไม่ถนัดพยายามสอดเข้าในพงศักดิ์เล็กขึ้นเข่าซ้ายเบาๆ เวียงจะพลิกให้ล้มนะครับขึ้นเข่าซ้ายดัก แทงเข่าขวาอัญมณีก็แทงเข่า มวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้นะครับต้องจับตาดูให้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นใครจะอยู่ใครจะไปล็อกแล้วอัญมณีขึ้นเข่าแทงเข่าซ้ายสวยเงื้อหมัดซ้าย อัญมณีพยายามจะเดินคว้าคอครับยกบัง พงศักดิ์เล็กนั้นไม่แลกด้วยจิ้มหมัดซ้ายต่อยหมัดแม่นนะครับต้องระวัง หมัดของพงศักดิ์เล็กนั้นไว้ใจไม่ได้ล็อกอัญมณีแต่ว่าขึ้นเข่าไม่ได้เพราะว่าพงศักดิ์เล็กนั้นแข็งเอาไว้ขืนเอาไว้ กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่ง เลือดกำเดาไหลจิ้มซ้ายเต็มท้องเลยครับ วางแข้งซ้าย อาวุธของพงศักดิ์เล็กนี่ออกได้แน่นแล้วก็เข้าเป้านะครับอัปเปอร์คัตขวาเต็มๆชักจะงนเงินแล้วอัญมณีทำยังไงขวาขวาไม่ติดผลักออกไปโดนหมัดทั้งซ้ายขวาหล่นแล้วครับ โอ้โหอัญมณีพยายามจะเดินคว้าแต่ว่าพงศักดิ์เล็กนั้นแกสะบัดแล้วก็ต่อยเจ็ดแปดอ้าวไม่ไหวนะครับกรรมการธนงโบกมือเห็นว่าอัญมณีนั้นไม่อยู่ในสภาพที่จะชกต่อได้ครับก็โบกมือ ยืนไม่ไหวเลยนะครับอัญมณีดูครับโดนจิ้มซ้าย แล้วก็อัปเปอร์คัตขวาลูกนี้โดนเต็มคางครับหน้าสะบัดอัญมณีพยายามจะเดินคว้านะครับแต่ว่าพงศักดิ์เล็กนั้น ไม่ให้โอกาสอัญมณีคว้าครับมีสะบัดมีเหวี่ยงแล้วก็เน้นหมัด โดนเข้าไปเยอะครับอัญมณีถึงกับร่วงกรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ก็นับถึงแปด แล้วก็โบกมือยุติการชกให้พงศักดิ์เล็กสิทธิ์ขนองศักดิ์เป็นฝ่ายชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ไปในยกที่สาม